สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง FC ทางช่อง มื้อนี้บ่แม่นวันที่ 25 บ่ค่ะพี่น้อง 25 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2567 เอ้า ใกล้มื้อหวยจะแตกอีกแล้วพี่น้อง 25 26 27 28 29 อีก 4 มื้อ 5 มื้อ อีก 4 มื้อ มื้อที่ 5 รัฐบาลไทยจะแตกอีกแล้วพี่น้อง อ้าว ใจจดใจจ่อแต่ละบุคคลเนาะค่ะพี่น้องเนาะ รอ ใจจดใจจ่อ ขวัญใจคนจนเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ขวัญใจคนจน <coughs> ผู้ลางคนก็ได้หลักสิบ ผู้ลางคนก็ได้หลักหน่วย หลักสิบ หลักหน่วย ผู้ลางคนก็ได้ล่าง ผู้ลางคนก็ได้บน ก็เลยสิมาคุยกัน รวบรวมใส่กันแต่ละบุคคลเนาะค่ะพี่น้อง แต่ละอาจารย์ แต่ละเซียนใหญ่ๆ <coughs> รอเด้อค่ะ เดี๋ยวแม่ครัวสิสรุปใส่กัน เซียนใหญ่ๆ เซียนต่างๆ เนาะค่ะพี่น้อง รอ เดี๋ยวแม่ครัวจะมาสรุปใส่กันว่า <coughs> เซียนใดจะเข้า เซียนใดจะเดิน แล้วก็สิมาจับคู่ให้พี่น้องเนาะค่ะ ล่างเป็นล่าง บนเป็นบน คือวันที่ 26 27 28 29 โอ้ อีกหลายมื้ออยู่ อ่ะ รอเซียนต่างๆ เข้ามาอีกเนาะค่ะพี่น้อง เสียงรถเนาะค่ะ <coughs> รอเซียนต่างๆ เพิ่นก็ส่งมาให้แม่ครัวเรื่อยๆ อยู่เนาะค่ะ อาจารย์ใหญ่ๆ เซียนใหญ่ๆ เพิ่นก็อยากเผยแผ่แนวทางของเพิ่นเนาะค่ะ เพิ่นก็ส่งมาให้แม่ครัวฝาก FC ฝากต้อนพ่อแม่พี่น้อง หลายๆ อาจารย์หลายๆ ช่อง ขอบบุญขอบคุณเด้อค่ะ อาจารย์ใหญ่ๆ ก็ได้ อาจารย์หลายๆ ช่อง อาจารย์หลายๆ <coughs> สำนักใหญ่ๆ เนาะค่ะเนาะ เอา คันอาจารย์ใดยังที่บ่ทันได้มีอันช่องทางที่ของจะเอาของท่านมาเผยแผ่เด้อค่ะเด้อ เซียนใดก็ตามที่ของท่านยังบ่ทันได้เผยแผ่ เอา โทรมาหาแม่ครัวใหม่ก็ได้เด้อ คันเห็นแม่ครัวมีความสามารถเอาของท่านมาเผยแผ่ให้พี่น้อง FC ได้เนาะค่ะเนาะ โทรมาที่ 0985681108 นี่คือเบอร์แม่ครัวเด้อค่ะเด้อ นี่คือเบอร์แม่ครัว โทรเข้ามาได้ทุก 24 ชั่วโมง แม่ครัวก็จะมาพิจารณาซอยกันกับ FC เพิ่นนี่ล่ะ เพราะว่าสิให้แม่ครัวพิจารณาผู้เดียว ปฏิว่างวดที่มันออกพันบ่ลง งวดที่มันบ่ออกพันเอามาลง เฮาบ่ฮู้เนาะค่ะพี่น้อง เฮาบ่ฮู้ว่างวดใดจะออก งวดใดจะเข้า เฮาลงไว้ก่อนค่ะ พวกท่านบ่มักของอาจารย์นี่ ตัวนี้บ่มัก พวกเจ้าก็ถัดไป เบิ่งแล้วบ่มักในใจก็บ่เป็นหยังพี่น้อง บ่เอา รอบรุ่นมาเกิดของเพิ่นเข้า เฮาก็สิได้มาลงของเพิ่นต่อเนื่อง FC ก็สิได้จับเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ให้เข้าใจตามนี้ บ่แม่นว่า รอดูสองสามงวด สามงวด อาจารย์ใดก็สามงวดสี่งวดก็หลุดก็มีพี่น้อง ต้องเข้าใจตามนี้ เฮาแม่ครัวออกไปนำเสนอแล้ว ให้พี่น้องเบิ่งพิจารณาเอาเลือกเอาค่ะ เพราะว่าอาจารย์หลายๆ นั่นมาให้เฮาเลือกแล้วพี่น้อง เฮาเลือกเบิ่งเอา คันเฮาบ่มักเฮาก็ถัดไป ถ้าเฮามักเฮาก็เลือกไว้ ถ้าจับใส่แนวทางของเฮา หรือจับใส่แนวทางอาจารย์ใหญ่ๆ ที่เฮาเคยจับไว้เนาะพี่น้องเนาะ เอา คือจั่งมื้อนี้ล่ะ หวยซอง 50,000 เข้ามาสี่งวดติด ที่แม่ครัวเคยสัมภาษณ์ให้พี่น้องได้ฟังนำกัน เข้ามาสี่งวดติดแล้ว ก็มี FC ผู้หนึ่งอยู่ถามว่าคือบ่สอเพิ่นคักๆ แน่ แม่ครัว อ่ะ หาลางเทื่อเฮาก็เกรงใจเพิ่นอยู่เด้ หาลางเทื่อก็เพิ่นเว้าสู่เฮาฟังก็ถือว่าดี หาลางเทื่อแม่ครัวก็ลืมคาวลืมสอให้พี่น้อง FC เอา แต่ฮู้แต่ว่าเพิ่นก็เว้ามาอยู่ดอกว่าเข้าสี่งวด เพิ่นก็เว้าให้ FC ฟังอยู่งวดที่แล้วก็ งวด 63 ก็เข้า 63 งวด 43 ก็เข้า 43 เพิ่นก็เว้าในช่องแล้วเนาะค่ะเนาะพี่น้อง เอา งวดนี้เพิ่นมาจับคู่ให้ เพิ่นมาเน้นให้แล้วเด้อบาด เพิ่นเน้นมาให้แล้ว เพิ่นจับคู่ให้แล้ว แต่ว่าเพิ่นบ่คุยกับเฮา เพิ่นให้ตัวเลขแม่ครัวมาจับเอา เพิ่นบอกแล้วเนาะค่ะพี่น้อง เพิ่นบอกว่าให้มาเน้นตัวนี้เด้อ อ่ะ แม่ครัวสิพาไปเบิ่งนำกันว่า หวยซอง 50,000 จะเน้นตัวไหนเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เอาไปเบิ่งแนวทางนำกันเนาะค่ะ ค่ะพี่น้อง นี่คือวันที่ 1 มีนาคม พ.ศ. 2567 หวยซอง 50,000 เนาะค่ะพี่น้อง ที่แม่ครัวเคยลงไปให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะ คุยกับเจ้าของหวยเพิ่นมาแล้ว สี่งวดยังไม่หลุดนะคะ ผู้ใดติดตามช่องแม่ครัวก็จะรู้ว่า สิได้รู้ว่าหวยซอง 50,000 ลงไปอีหลีเนาะค่ะ เพิ่นวิ่งบนล่าง 2 6 7 นี่คือยังบ่ทันหลุดจักเทื่อสี่งวดพี่น้อง แต่งวด 63 ก็มานำกัน งวด 43 เมื่อกี้นี่ก็มานำกันเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เอา งวดนี้เพิ่นจับคู่มาให้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ เพิ่นจับคู่มาให้ เพิ่นเน้นให้พร้อมเด้อค่ะ เพิ่นคุยกับแม่ครัวแล้ว เพิ่น สำหรับหวยซอง 50,000 เด้อค่ะพี่น้อง เพิ่นรวบรวม เพิ่นจับคู่ให้เฮาแล้ว เน้นที่ 6 เม็ดเดียว นี่เด้อค่ะ ตัวเน้นสำหรับหวยซอง 50,000 เด้อค่ะพี่น้องเด้อ เพราะว่าเพิ่นโทรคุยกับแม่ครัววางหูเดี๋ยวนี้ เพิ่นว่าเน้นให้เพิ่นเลยเด้อ เพราะว่าจับคู่มานำกันสองงวดแล้วเด้อพี่น้องเด้อ เอา ส่วนเพิ่นจับคู่มาให้เด้อค่ะพี่น้อง ผู้ใดติดตามช่องแม่ครัวสิรู้ว่า หวยซอง 50,000 เป็นงวดแรก แต่ว่าแม่ครัวคุยกับเพิ่นก็ได้ยินนำกันเนาะค่ะ <coughs> เอา นี่คือเพิ่นจับคู่มาให้เด้อค่ะ หวยซอง 50,000 เพิ่นเน้นตัวใด ตัวอยู่ในวงกลมคือเป็นตัวเน้น พี่น้อง FC ตัวอยู่ในวงกลมคือเป็นตัวเน้นสำหรับหวยซอง 50,000 แม่ครัวก็สัมภาษณ์เพิ่นมาให้พี่น้องฟังนำกันแล้วเนาะค่ะ ผู้ใดติดตามช่องแม่ครัวสิรู้ว่าหวยซอง 50,000 น่ะ เพิ่นกะเว้าในโทรศัพท์ให้ฟังแล้วว่าเข้าสี่งวดยังบ่หลุด <coughs> งวดนี้เพิ่นโทรมาหาแม่ครัว แต่ว่าเพิ่นติดธุระ เพิ่นก็เลยฟ้าวว่าเอาไปลงให้พี่น้อง FC แหน่แม่ครัว หวยซอง 50,000 อันเป็นเอาไว้เป็นบนล่างแน่เด้อพี่น้อง เพิ่นก็ว่ามันเป็นบนล่างอยู่ดิ งวดก่อน 63 มันก็ออกบน งวด 43 ผันมาออกล่าง เอาไว้เป็นบนล่างแน่เด้อพี่น้อง กันไว้ เพราะว่าเพิ่นก็บ่ระบุว่าบน บ่ระบุว่าล่าง เพิ่นว่าเป็นบนล่าง มันเป็นได้ทั้งสองอย่างเนาะค่ะพี่น้องเนาะ แต่ว่างวดนี้ 267 เนี่ย เพิ่นเน้นที่ 6 เม็ดเดียวเด้อค่ะพี่น้อง เน้นที่ 6 เม็ดเดียว บัดนี้จับคู่มานี่ เพิ่นบอกแม่ครัวว่า 26 27 เน้นที่ 67 เม็ดเดียวบนล่างเด้อค่ะ ไปกลับนำแน่เพื่อกันบอดเนาะพี่น้องเนาะ กันสะดุด มันก็ต้องมีสะดุดแน่ทุกครั้งเนาะค่ะพี่น้อง เพราะว่าไปกลับก็ได้ เป็นได้ทุกสถานการณ์ งวดนี้แฮ่งสัญจรเด้อพี่น้อง อยู่สงขลาเด้อค่ะพี่น้องเด้อ สัญจร หวยสัญจรกะหลายๆ คนอาจจะรู้ว่า มันก็จะออกแปลกๆ แน่ ออก บางครั้งก็จะตอง บางครั้งก็จะ เป็นพี่เป็นน้องได้เนาะค่ะ อะไรก็เกิดขึ้นได้ทุกอย่างเด้อพี่น้องเด้อ เอาให้พี่น้องพิจารณา หวยซอง 50,000 จับคู่ 26 27 67 เน้นที่ 67 เม็ดเดียว อ่ะ พิจารณาก่อนลงทุนทุกครั้งเด้อค่ะพี่น้อง เอา มักชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งหัวใจให้แม่ครัวแหน่เด้อ พอได้ต่อยเล่นเที่ยนั้นเที่ยนี้เนาะพี่น้องเนาะ <laughs> เอา ขอแจ้งข่าวหน่อยหนึ่ง 26 27 เดี๋ยวแม่ครัวสิมาสรุปคลิป บนเป็นบน ล่างเป็นล่าง สำนักใหญ่ๆ รวมกันอยู่ที่คลิปเดียวเด้อค่ะพี่น้อง รอ รอ รอค่ะ รอ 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 อ่ะ ไว้พ้อกันคลิปหน้าเนาะค่ะพี่น้อง คลิปนี้สวัสดีค่ะ